อันนี้ก็เจียวเจ้าแต่เช้าเลยครับหลังบ้านนะครับ ทำรังแข่งกันนะครับผม อันนี้กระติดขี้หมูครับท่านผู้ชมเห็นไหม การทำรังของกระติดกระจาบนี้จะต่างกันนะครับอันนี้หาช่อ พงนะครับอ่อนๆนะครับ จิกเอาไปสานรังนะครับผม ครึ้มด้วยเลยไม่ได้ออกป่าเลยวันนี้ขอถ่ายนก นะครับ ก็จะมีเรื่องผึ้งบ้างนะครับผมเพราะว่าเพจผมเพจหลักเนี่ยเป็น เป็นการตีผึ้งนะครับ หาผึ้งหลวงนะครับท่านผู้ชม แต่พวกสัตว์พวกนกอะไรเนี่ยผมชอบโดยโดยตัวตัวของผมนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปล่าไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้มีเจ้าของรังนะท่านผู้ชม แต่เจ้าตัวเนี้ยมามาลื้อนะครับ เจ้าของรังไม่อยู่นะ วันที่ผมถ่ายไปคลิปแรกเนาะมันมันจะมีทำคู่กันอยู่นะครับตัวผู้ทั้งสองตัวตรงเนี้ยนะครับ ต่างคนต่างสร้างนะครับผม ป่าพงใบหญ้าเยอะนะครับก็เลย ไวนะครับ บินขึ้นบินลงนะครับผม ถ้าครึ้มๆแบบนี้นะครับช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะครับ แดดไม่ร้อนก็ทำแทบทั้งวันนะครับผม เข้าใจนะผมพันก่อนแล้วก็สอดขึ้นมาล่างแล้วก็ย้อนขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ไปรัดที่กิ่งข้างบนนะท่านผู้ชม คือให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ดึงสอดมาข้างล่างนะครับท่านผู้ชม มาล้างข้างล่างอีกนะครับ